อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับหลังจากที่เราปลูกบอนกระดาษด่างไปแล้วเป็นไงครับ น้องวิธีเพาะวิธีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็ยังมีความแตกต่างกับตัวที่ Mister M กำลังนั่งดูแบบ สวยๆแบบนี้นะครับเป็นไงครับ ที่จริงเขาสวยนะครับเขามีเสน่ห์แล้วก็เขาแบบน่ามองนะครับแล้วก็เขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับต้นนี้ก็คือโคโลคาเซียแบล็คเมจิกนะครับโคโลคาเซียแบล็คเมจิกนะครับซึ่ง วันนี้เราจะมาแนะนำเพื่อนๆในการทำการขยายพันธุ์นะขยายพันธุ์วิธีการขยายพันธุ์ของแบล็คเมจิกเราทำกันยังไงนะครับเพื่อที่จะได้ให้ต้นลูกของเขานะครับได้มีการพัฒนาการได้ไวนะครับเอาไปตั้งแม่ได้ไวเอาไปขายได้ไวนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับต้นแบล็คเมจิกต้นนี้นะครับจากการทดลองนะครับแล้วก็หาวิธีต่างๆเพื่อที่จะให้ได้ต้นลูกของเขาได้เร็วที่สุดแล้วก็เอาต้นลูกของเขาเนี่ยไปทำต้นแม่ของเขาได้เร็วที่สุดนะครับเราทำยังไงนะครับ ต้นนี้นะครับ มีอายุอยู่ประมาณสี่เดือนนะครับซึ่งเป็นโคโลคาเซียต้นแรกที่เราซื้อมาเลี้ยงเพราะว่ามันมีขายในท้องตลาดทั่วไปมันเยอะนะครับต้นนี้เราซื้อมาแค่สองร้อยบาทเองนะครับเพื่อนๆสองร้อยบาทเองนะครับกับหนึ่งกอใหญ่ๆแบบนี้นะสองร้อยบาทนะครับหลังจากนั้นเขาก็ให้ลูกต้นนี้มานะครับแต่วันนี้นะครับมิสเอ็มจะพาเพื่อนๆมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์นะครับโคโลคาเซียแบล็คเมจิกว่าจะไปต่อยังไงให้มันไวที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากที่เราทำการขยายพันธุ์แล้วนะครับเราเริ่มต้นในการเพาะกับเขาแบบไหนบ้างนะวิธีการขยายพันธุ์ทำยังไงบ้างนะอย่างแรกนะครับการขยายพันธุ์ของ Mister M นะครับก็คือจะปล่อยให้นะครับโคโลคาเซียแบล็คเมจิกเนี่ยเขาเลี้ยงไหลนะครับเลี้ยงไหลให้ลูกเขาสมบูรณ์ที่สุดนะสมบูรณ์ที่สุดของ Mister M นั่นก็คือจะให้ลูกเขาต้องมีใบอย่างน้อยสามใบนะครับสามใบ Mister M ถึงจะตัดนะครับถึงจะตัดออกมาเลี้ยงนะครับอ่าเพื่อนๆมาดูกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับโคโลคาเซียแบล็คเมจิกของ Mister M เนี่ยจะมีอยู่หลายต้นมากๆนะครับอันนี้นะครับโอ้โหนี่ก็เต็มที่แล้วนะหนึ่งนะครับต้นนี้สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วก็หกนะส่วนต้นนี้เห็นไหมครับนี่เจ็ดต้นใหญ่เราจะไม่ไม่ไม่ตัดเขานะครับปล่อยให้เขาเลี้ยงไปพร้อมๆกับต้นแม่นะครับ คือการเลี้ยงของ Mister M เนี่ยก็จะปล่อยนะครับปล่อยให้น้องเขาเนี่ย นะครับเลี้ยงนะให้แม่เขาเลี้ยงนะครับแล้วก็ Mister M จะตัดเฉพาะปลายไหลเท่านั้น Mister M ไม่ไม่เอาข้อนะครับ เพราะว่าไม้ข้อเนี่ย ถ้าเราขายขายได้ในราคาพวกที่แบบราคามันแรงๆเนี่ยเราก็อยากตัดขายนะครับแต่ ขายไปแล้วลูกค้าของเราเนี่ยค่อนข้างจะ มีปัญหา หมายความว่าเวลาเขาไปเลี้ยงมันจะมีปัญหาคือหนึ่งโตช้าสองนะครับระยะเวลาการเลี้ยงนานแล้วก็สามก็คือเห็นผลนะครับในสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยยากนะครับ Mister M เลยปล่อยนะครับให้ต้นแม่เขาเลี้ยงนะครับเลี้ยงอยู่ในกระบะแบบนี้นะครับจนกว่าจะได้สามใบขึ้นไปนะครับแล้วก็อย่างที่สองในการแยกขยายพันธุ์นะครับ Mister M เลี้ยงยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปดูฝั่งนู้นนะครับ อ่ะในแบบที่สองในการขยายพันธุ์ของโคโลคาเซียแบล็คเมจิกเห็นไหมอันนี้ก็คือต้นลูกของต้นเมื่อกี้นะครับนี่คือต้นลูกของเมื่อกี้แล้วก็เราเอามาเลี้ยงตรงนี้นะครับแล้วต้นลูกเขาก็ให้ไหลละเพื่อนๆเห็นไหม ให้ไหลนะครับแต่กระถางมันใบเล็กเห็นไหมครับเพื่อนๆกระถางมันใบเล็กมันไม่สามารถที่จะขด ไหลอยู่ข้างในได้นะครับไม่ใช่ก็ปล่อยให้เขาไหลมาครับไหลมาไหลมาไหลมา จนมาสุดปลายไหลนะครับสุดปลายไหลเขาจะขึ้นปมแบบนี้ใช่ไหมครับเหมือนทุกเหมือนกันทุกต้นนะ Mister M ล่อรากนะครับหรือวิธีการขยายพันธุ์ของ Mister M ด้วยวิธีการใช้แก้วน้ำ นะครับแก้วกาแฟอีกแล้วเห็นไหมครับ แก้วกาแฟอีกแล้วนะครับในการล่อรากเห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ ปลายไหลเขาจะตั้งนะครับขึ้นใบเนี่ย ก็ต่อเมื่อนะครับก็ต่อเมื่อเขามีรากนะครับ ถ้าตราบใดที่เขายังไม่มีรากเหมือนตรงนี้เห็นไหม เนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับรากเขายังไม่ออกใช่ไหมครับเขาก็จะปล่อยยาวไปเรื่อยๆนะครับยาวไปเรื่อยๆจริงๆแล้วเนี่ย Mister M เห็นเพื่อนๆหลายคนเอาอะไรนะครับเอาดินเอาอะไรมาลองอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะทำให้รากเขาแตกไปขึ้นแต่ Mister M ต้องการให้เขา ไหลให้สุดเลยนะครับไหลให้สุดเดี๋ยวเขาจะตกมาเองนะครับ ปลายไหลเขาจะตกมาเองแล้วเขาก็จะมาเกาะนะครับเดี๋ยวเราก็เอาน้ำมาลองเหมือนเดิมนะอันนี้ก็จะเป็น วิธีการขยายพันธุ์อีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง บอกได้เลยว่าประหยัดนะครับประหยัดมากๆนะครับแค่มีแก้วน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาต้นเขามาวางอย่างเงี้ย ถามว่าสภาพเขา สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ไหมได้ต่อเลยเห็นไหมครับเนี่ยเขาก็แทงไหลเพิ่มขึ้นมานะครับ แทงไหลเพิ่มขึ้นมาอีกนะแทงไหลเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งปลายไหลตอนนี้มีสามอันแล้วครับนี่นะเห็นไหมหนึ่งสองสามเห็นไหมครับสี่โอ้โห เพื่อนๆสี่ไหลแล้วที่เขาเตรียมแยกออกจากปลายไหลที่เราเลี้ยงไว้นะครับก็แช่น้ำแบบนี้ การแช่น้ำแบบนี้แช่ทิ้งไว้ไหมไม่นะครับ สองวันนะครับต้องเปลี่ยนน้ำหนึ่งครั้งหรือไม่งั้นก็เพื่อนๆก็นำแก้วน้ำที่มี จำนวนน้ำเยอะกว่าแก้วนี้เทราดลงไปแบบนี้นะครับให้เขาเปลี่ยนน้ำโดยวิธีการเทสูงๆแล้วก็เปลี่ยนออกไปอันนี้สำหรับพื้นที่ข้างนอกบ้านนะแต่พื้นที่ในบ้านก็เพื่อนๆก็สามารถยกเอาแก้วน้ำไปทิ้งแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่มาใส่วางไว้ที่เดิมได้แบบนี้ขยายพันธุ์แบบนี้โอเคมากๆนะครับแล้วก็ต้นไม้ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับไปเราไปแยกแบบเพื่อนๆทุกเพื่อนๆที่เพื่อนๆทุกคนเขาทำกันดีกว่านั่นก็คือเลี้ยงไว้กับต้นแม่ไปกันเลยครับ อ่ะก็เราจะมาแยกนะครับ ปลายไหลนะครับ ให้เพื่อนๆดูว่า เราจะเลือกต้นแบบไหนนะครับ อย่างที่ Mister M บอกว่าเราจะเลือกต้นที่มีสามใบใช่ไหมครับ ต้นนี้มีหนึ่ง สอง สาม เห็นไหม ต้นนี้ก็ได้ละนะครับ แต่เพียงแต่ว่าที่ยังไม่ตัดต้นนี้เพราะว่าใบล่าสุดนะครับเขายังอ่อนอยู่นะครับ ยังอ่อนอยู่ยังมีสภาพหน้าใบที่ยังห่อห่ออยู่ แต่เดี๋ยวเราจะตัดต้นนี้เพื่อนๆ เห็นไหมตัดต้นนี้นะครับ ต้นนี้มีความพิเศษนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมีกี่ใบละหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วที่สำคัญนี่นะครับซูมมาหน่อยซูมมาหน่อย เขามีปลายไหลแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเขามีปลายไหลแล้วฉะนั้นแล้วถ้าเราตัดแบบนี้ไปทำต้นแม่เนี่ยสุดยอด หรือไม่งั้นก็ตัดแบบนี้ไปขายเนี่ยไม่ยากนะครับอ่ะวิธีตัดนะครับเราก็เกลี่ยเกลี่ยนะ ให้เห็นนะครับท่อท่อเลี้ยงของเขาหรือท่อไหลของเขานะครับ เห็นไหมเขาจะมีตรงนี้อีกข้อหนึ่งซึ่งสามารถขึ้นเป็นต้นได้นะครับ เราก็จะตัดให้ ให้ใกล้กับปลายไหลมากที่สุดก็ตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดลงไปเลยชึบ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้แหละครับ ปัญหาของเรานั่นก็คือ การที่จะ ตะกุย เขี่ยเขี่ยนะครับ หาตัวรากเขานะครับ ของต้นนี้นะครับ ค่อยๆค่อยๆทำนะครับ อันนี้ ที่จริงเขาค่อนข้างจะมีความแข็งแรงในเรื่องรากนะครับ เพื่อนๆนะ ก็ดึงเลยนะ มันก็มีขาดบ้างนะครับ ขาดบ้างเนี่ยดึงมาแบบนี้ โอ้โหดูเสียงดังเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะเลยนะครับอ่ะนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็กบไว้นะครับ นี่เสียหายบ้างนะไปครับไปปลูกกันเลยครับ อ่าครับก็หลังจากที่เราได้นะครับปลายไหลมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปลูกแบบไหนนะครับ อ่าแบล็คเมจิกนี่เขาเป็นต้นไม้ที่น่าน้อยใจนะ นะครับ เราไม่ค่อยใส่ใจดูแลเขาเท่าไหร่ แต่เขาก็ให้ผลผลิตแบบเต็มที่มากๆนะครับ วัสดุปลูกนะครับในการอนุบาลนะครับ ปลายไหลของ Mister M นะครับ จะใช้แค่สองตัวเท่านั้นนะเพื่อนๆ อย่างแรกก็คือ กาบมะพร้าวสับนะครับ เป็นสับเล็กนะครับ แล้วก็ ตัวเพอร์ไลท์นะครับ เท่านั้นเองนะครับสองอย่างนะครับ แล้วก็เอามาใส่ในกระถางนะครับ อ่ะใส่วัสดุปลูกลงไปในกระถางครึ่งหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ จับ ต้นเขาลงไปปลูกเลยนะครับ อ่าแต่งรากเขาด้วยนะครับ แต่งรากให้เขาแบบเดินดีๆแบบนี้นะ แล้วก็เอา วัสดุปลูกที่เหลือใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเสร็จแบบนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ กดนิดหน่อยให้เขาดูแน่นๆนะครับดูแน่นๆ ตัว กาบมะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์นี่ก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรา เราเพาะลงไปหรือปลูกลงไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปช่วยในการทำให้อ่าประสานกันทำให้แน่นขึ้นนะครับทำให้แน่นขึ้นแล้วก็ต้นไม้ไม่โยกนะครับต้นไม้ไม่โยกนะ ก็แบบนี้นะเสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย Mister M ก็จะเอาไปรดน้ำนะครับหลังจากที่รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หากระบะนะครับเพื่อนๆหรือว่าหาเป็นถาดโดโซแบบนี้นะครับใส่น้ำลงไปแล้วก็แช่นะ แช่แบบนี้เลยนะครับ ทำแบบนี้เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์หลังจากที่ครบสองสัปดาห์แล้วนะครับให้เพื่อนๆเปลี่ยนวัสดุปลูกทันที ต้องเปลี่ยนนะครับถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยต้น ไม้ของเราเนี่ยมันจะไม่ไม่เจริญงอกงามนะมันก็จะคงสภาพแบบนี้แหละแต่ถ้าอยากให้ต้นไม้ของเราเจริญงอกงามเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนวัสดุปลูกหลังจากที่เพาะแบบนี้สองสัปดาห์แล้วนะครับเอาละครับก็ใครชอบ อี พี นี้นะครับสำหรับการแนะนำหรือการนำเสนอเพื่อนๆโดยวิธีการแยกขยายพันธุ์โคโลคาเซียนะครับวันนี้เป็นโคโลคาเซียแบล็คเมจิกนะครับไม้ที่เหมาะแก่การเริ่มต้นนะครับของคนที่รักไม้ด่างหรือสายโคโลคาเซียได้ทุกคนครับเอาละครับใครชอบ อี พี นี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยครับกับวันนี้พามาแยกขยายพันธุ์โคโลคาเซียแบล็คเมจิกครับลาไปก่อนครับ